สวัสดีค่ะ เย้ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะคะ จะเจอกับใบเตยนะคะ ที่นี่ที่เดิมค่ะ หมุนมาจนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ เย้ มาแล้วนะคะ วันนี้มาทำคลิปสั้นๆนะคะ นะ มาทำคลิปสั้นๆในหัวข้อนี้นะคะ กับหัวข้อวันนี้คุณจะโชคดีนะคะ คุณจะมีโชคไหมนะ <laughs> คุณจะมีโชคไหมนะนะคะ หรือคุณจะโชคดีเรื่องอะไรด้านไหนนะคะ ไปดูกันนะคะ วันนี้มีน้องนะคะ น่ารักตะมุตะมิมาให้คุณเลือกนะคะ อ่า มีน้องอะไรบ้าง อ่ะ น้องมุ้งมิ้งนะคะ น้องฟรุ้งฟริ้ง น้องกุ้งกิ้ง <laughs> เป็นชื่อที่แบบว่า เป็นชื่อที่แปลกประหลาดไหม ไม่แปลกประหลาดเนาะ มุ้งมิ้ง ฟุ้งฟิ้ง กุ้งกิ้งนะคะ หนึ่งกองนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สามนะคะ มุ้งมิ้ง ฟุ้งฟิ้ง กุ้งกิ้งนะคะ วันนี้คุณจะมีโชคไหมนะคะ วันนี้คุณจะมีโชคไหม แล้วคุณจะมีโชคเรื่องอะไรนะคะ เลือกมาเลย วันนี้ใบเตยทำคลิปในหัวข้อนี้นะคะ มาเช็คพลังงานวันนี้นะคะ ด่วนๆ สดๆ ร้อนๆ energy สดใหม่เลยนะคะ มาได้กองไพ่หรือยังคะ น่าจะได้กองไพ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ฟรุงฟริง มุงมิง กุ้งกิ้งนะคะ <laughs> ไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เย้ มาแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือก น้องฟุ้งฟิ้งนะคะ น้องฟุ้งฟิ้งน่ารักทีเดียวไปดูกันว่าวันนี้เราจะมีโชคไหม แล้วเราจะมีโชคเรื่องอะไรด้านอะไรนะคะ ด้านไหน เราไปดูกันเลยเราไปดูกันเลย เราไปดูกันเลยน้องอยู่ตรงนี้ก่อนนะลูก น้องนุ่มนิ่ม แต่น้องน้องไม่น่าจะชื่อฟุ้งฟิ้ง น้องน่าจะชื่อนุ่มนิ่มนะคะ มีโชคไหม มีโชคเรื่องอะไร กองที่หนึ่ง <laughs> เดวิลก็มาฮะ อ่า เจ็ดไม้ สองเหรียญ เจ็ดดาบ คุณอาจจะต้อง จุดธูปขอกับองค์ปู่พญานาคนะคะ นะ เจ็ดเจ็ดนะคะ สัญลักษณ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าจะมีโชคจะมีโชคจากจากการที่คุณไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปขอกับปู่พญานาคนะคะ ใครที่นับถือพญานาคเนี่ยนะ กองหนึ่งอาจจะมีโชคมีลาภจากท่านนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับกำลังบุญของคุณนะคะ ไปดูต่อนะคะ ว่าจะมีโชคเรื่องอะไรเรื่องอะไร แต่เห็นแล้วแหละ ควีนไม้นะคะ สองถ้วย บางคนมีโชคมีลาภจากคนรักนะคะ หรือคนรักอาจจะนำโชคลาภข่าวดีมาให้คุณก็ได้นะคะ เออ วันนี้สองสองเจ็ดเจ็ดเหมือนเลขมันออกมาแนวแบบว่าหนึ่งไม้หนึ่งคทา คุณจะมีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือศรัทธานะคะ แล้วจะมีโชคนะคะ ถ้าใครที่นับถือพญานาคนะคะ องค์ปู่พญานาคเป็น ใครก็ได้ที่ท่านเคารพนับถือศรัทธานะคะ ลองจุดธูปขอนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ดวงของคุณวันนี้นะคะ เปอร์เซ็นต์ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือได้มาอาจจะต้อง เอาไปทำบุญนะคะ เอาไปทำบุญเนาะ เหมือนเหมือนอาจจะได้มาแล้วมันก็จะจะต้องจ่ายออกไปอ่ะ เออ ได้แล้วก็ต้องจ่ายออกไปอารมณ์ประมาณนั้นนะนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ห้าสิบ ห้าสิบ พอประมาณพอกรุบกริบนะคะ อย่า อย่า อย่าใจใหญ่ อย่าใจนักเลง เอาพอประมาณแล้วอย่าพูดนะคะ จะซื้อตัวไหนจะซื้ออะไรอย่าพูดเด็ดขาดนะคะ แนะนำว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แนะนำว่าช่วงนี้ให้ไปทำบุญนิดนึงนะคะ ทำบุญนิดนึง ขอขมากรรมเรื่องการเงินด้วยนะคะ เด่นๆของคุณจะเป็นเรื่องการงานมากกว่านะคะ เด่นจะเป็นเรื่องการงานมากกว่า หรือการได้ ขนมนมเนยของฝากจากคนรักนะคะ หรือมีคนที่เขาเมตตาเอ็นดูคุณมา มาสนับสนุนช่วยเหลือคุณนะคะ The Star นะ The World คุณมีโชคเรื่องการงานมากๆนะคะ อาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวเกิดขึ้นด้วย บางคนอาจจะ มีโชคจากเด็กนะคะ อ่าหนึ่งจากเด็ก สองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือจากคนรักนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้กองหนึ่งโชคดีวันนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ เย้ มันต้องมีอะไรสักอย่างใช่ไหมคะอ่ะน้องฟุ้งฟิงน้องฟุ้งฟิงจบคำทำนายแล้วไปพักลูกไปพักนะคะ อ่าไปดูกันต่อที่กองสอง ฟุ้งฟิงมุงมิงกุ้งกิ้งนะคะ เปลี่ยนชื่อให้น้องละมั้งเนี่ยจำชื่อไม่ได้ <laughs> กองที่สองเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะสวัสดีค่ะ ต้อนรับกองสองด้วยนะคะวันนี้เราจะโชคดีไหมมีโชคหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะอาจจะไม่ได้ตรงทั้งหมดเพราะว่าเราดูแบบรวมๆนะคะ สองถ้วย Hierophant นะคะ วันนี้ไพ่ค่อนไปทาง เดี๋ยวดูนะดูนะ The Magician Chariot เกี่ยวข้องกับ ทะเบียนรถยนต์ หนึ่งหนึ่งเหรอการเริ่มต้น ดูสิ คุณมีโชคจากคนรักนะคะ ได้ของฝากได้ขนมนมเนยนะคะ หรืออาจจะมีโชคนะคะจากจากเลขอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับรถยนต์อะ เออ ประมาณนี้แต่โชคลาภของคุณเนี่ย มันไม่ได้มาในรูปแบบของเงินอะ <laughs> โอเค The World ผู้หญิงด้วยนะคะ อ่ะในเรื่องของการงานการเงินนี่บอกเลยว่าหนึ่งในตองอูนะคะ Justice นะคะ สี่เหรียญโอ้โหวันนี้ไพ่เหรียญไม่ค่อยออกเลย อ่าใบเตยมองว่าคุณเองอ่ะจะมีเรื่องของงานเข้ามานะคะมีโอกาสในเรื่องของการงานเข้ามามีโอกาสในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ในบางอย่างในบางเรื่องนะคะอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเอ่อการที่จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามานะคะหรือการที่คุณมีความรู้สึกว่าช่วงนี้คุณไม่อยากเสี่ยงไม่อยากเสี่ยงนะคะเพราะว่าไพ่พระไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาบางคนถือศีลกินเจอยู่นะคะกำลังอยู่ในช่วงปฏิบัติธรรมอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับสีเทาๆคุณอาจจะห่างๆอยู่ในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวกองสองทั้งนี้ทั้งนั้นใบเตยมองว่า คุณเองนะคะจะมีโชคเรื่องการงานนะคะมีซิกเซนส์นะคะเป็นพิเศษแล้วก็จะได้ของขวัญของฝากจากคนรักจากคนที่เขารักเขาเมตตาคุณนะคะ แล้วนะคะคุณเองนะคะดูซิดูต่อ ขอดูต่อ เก้าถ้วยจะมีความสุขดีนะ คิงเหรียญเหมือนเหมือนช่วงเนี้ยคิดเรื่องเงินค่อนข้างเยอะนะคะ วิเคราะห์เรื่องการเงิน ทบทวนเรื่องการเงินค่อนข้างเยอะ เป็นช่วงที่คุณมีสติในการใช้เงินนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณปฏิบัติธรรมอยู่นะคะ ละจากอะไรที่มันเป็นสีเทาๆก็ได้จริงๆอะนะ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงเสี่ยงดวงก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือศรัทธานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ใบเตยมองว่ากองสองเป็นช่วงเวลาที่คุณ เอ่อค่อนข้างที่จะมีสติแล้วก็รอบคอบในเรื่องของการเงินนะคะ ภาพรวมใบเตยมองว่าส่วนใหญ่อะคุณจะบริหารจัดการคุณจะเก็บออมมากกว่านะคะ ที่คุณจะเอาไปลงทุนกับการเสี่ยงที่คุณยังไม่มั่นใจนะคะ เพราะฉะนั้นใบเตยมองว่ากองสองค่อนข้างมีสติในการใช้เงินมากๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะรอบคอบในเรื่องของการเงิน ถ้าจะให้คุณไปเสี่ยงหรือไปทำอะไรที่มันไม่คุ้มทุนใบเตยว่าคุณไม่ทำแน่นอน แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณเองอาจจะต้อง ถ้าคุณปฏิบัติอยู่แล้วนะคะ ในการทำความดีในการปฏิบัติธรรมในการสวดมนต์นั่งสมาธิหรือในการช่วยเหลือสังคมใบเตยขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้อง เหมือนคุณมีสติอ่ะ เหมือนคุณคิดอะไรไตร่ตรองอะไรเป็นเหตุเป็นผลมีหลักการอ่ะ ไม่ไม่ไม่รอไม่รอโอกาสจากที่อื่นอ่ะ แต่คุณหาโอกาสให้ตัวเอง จึงมองว่าช่วงนี้เป็น energy ดีๆ พลังงานดีๆ ที่คุณเองจะมีความสุขดีนะคะ ใบเตยว่ากองสองส่วนใหญ่ไม่เน้นในเรื่องของการเสี่ยงโชค ไม่เน้นในเรื่องของการทำอะไรที่คุณยังไม่มั่นใจอ่ะคุณจะต้องเหมือนกับมีความมั่นใจก่อนว่าลงทุนไปมันจะคุ้มค่ากับที่คุณจะลงทุน เพราะฉะนั้นกองสองเนี่ยมองว่าเด่นเป็นเรื่องการเงินการงานนะคะ ที่คุณหาเอง ทำเองมากกว่านะคะ ขอให้ชาวกองสองโชคดีนะคะ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณเองรอบคอบในเรื่องของการเงินมากขึ้นนะคะอ่ะขอให้คุณโชคดีนะคะ ไปดูกองสามนะคะ กองสามเป็นยังไง มีโชคหรือเปล่าวันนี้ โชคดีเรื่องอะไรคะ ดูซิ The Fool ควีนถ้วย มีความแบบว่า มีความสุขดีนะ ห้าสิบห้าสิบอะกองสาม ห้าสิบห้าสิบ รถยนต์ เด็ก แล้วก็อะไรอีก กองสามเนี่ยจะมีความรู้สึกว่า มันเหมือนกับ ถ้าจะเสี่ยงโชคอ่ะได้นะแต่ว่าห้าสิบห้าสิบนะคะแต่นะคะ เหมือนช่วงนี้นะคะคุณมีเรื่องไม่สบายใจนะคะคุณมีเรื่องไม่สบายใจมีเรื่องให้คุณคิดให้คุณกังวลใจอ่ะพลังงานมันก็เลยออกมาแนวแบบว่าไม่แน่ใจดูก้ำกึ่งเอ๊ะหรือว่าเราฝันเอ๊ะหรือว่าไม่ใช่อารมณ์ประมาณนั้นน่ะนะคะมันเหมือนอารมณ์อ่อนไหวอ่ะ อืมเรื่องงานในช่วงนี้งานหนักเลยนะคะ งานหนักเลยนะมัธยัสถ์อดออมนะคะคุณเห็นพ่อลุงที่กอดเหรียญไหมคะพ่อคิงถือเหรียญเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่มีสติในการใช้เงินรอบคอบนะคะ เออรอบคอบคิดเยอะเรื่องการเงินถ้าไม่คุ้มค่าไม่คุ้มกับการเสี่ยงคุณไม่เอาไอ้ยะ <laughs> เดอะซันออกมา อะไรยังไงไอ้ยะ หนึ่งเหรียญออกมาอ่ะโอเคจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันไม่ไม่ทางใดก็ทางนึงอ่ะ keyword ของคุณคือเด็ก นะคะคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วก็ได้นะหรือสิ่งที่แบบ สิ่งที่เรามองไม่เห็นอ่ะเออ แล้วก็รถนะคะรถยนต์นะคะแล้วก็มีเด็กแล้วก็มีอ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรพลังงานที่เป็นพลังงานลึกลับอ่ะ ที่แบบเสียชีวิตไปแล้วอ่ะเป็นสัมภเวสีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะหรือไม่ก็เป็นบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับพวกเนี้ย คุณจะมีสิ่งดีๆจากสิ่งเหล่านั้นนะคะอืมจากการที่คุณทำบุญด้วยจากการที่คุณมัธยัสถ์อดออมบางคนฝันนะ วันนี้ถ้าใครฝันน่ะมันมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่ฝันของคุณมันจะเหมือนกับเกิดขึ้นจริงๆอ่ะฝันแม่นเป็นช่วงที่ฝันแม่นมากๆกองสามใบเตยให้เจ็ดสิบนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะวันนี้นะคะ มีหนึ่งเหรียญกับเดอะซันออกมาไม่อะไรก็อะไรอ่ะมันต้องมีอะไรสักอย่างที่เป็นเรื่องดีๆในชีวิตคุณเข้ามาหลังจากที่ที่ชีวิตคุณหนักหนักหน่วงเหนื่อยหรือมีประเด็นเรื่องการเงินมีวิกฤตทางการเงินเข้ามาหรือเข้าซ้ายจ่ายขวาหมุนเงินไม่ทันใบเตยว่ามันจะต้องมีการเริ่มต้นใหม่อะไรสักอย่างที่มันเป็นเรื่องดีๆใบเตยบอกไม่รู้หรอกมันอาจจะมีหลายๆช่องทางที่มันเข้ามา แต่เห็นอะมันไม่ใช่ทางเดียว มันจะต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณ มันต้องมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณสักเรื่อง ชีวิตคุณลำบากแล้วก็ทำงานหนักมามากๆกองสามนะคะ เหนื่อยมาเยอะเหน็บหนาวหัวใจเสียความรู้สึกผิดหวังชี้ช้ำนะคะ มาเยอะมาหลายเรื่อง แล้ววันนี้มันจะต้องมีสักเรื่องที่คุณจะได้รับอะไรดีๆสักอย่างเป็นการเริ่มต้น เป็นความยุติธรรม หรือว่าเป็นโอกาส หรือว่าเป็นโชคลาภ เป็นเงินทองเข้ามาในชีวิตคุณ มีการเริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะ เป็นเด็กน้อยที่โบกสะบัดธงสีส้มนะคะ แล้วก็มีไพ่เหรียญขึ้นมาแบบนี้คู่กันเนี่ยมันเหมือนจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ แล้วก็เหมือนเรามีสติรอบคอบกับชีวิตมากขึ้นด้วยนะคะ อยากจะบอกว่าชาวกองสามเนี่ยมันต้องมีสักเรื่องที่เป็นเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะ โชคลาภนะคะ มีประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขอให้คุณโชคดี แต่ทุกครั้งถ้ามีโชคดีๆเรื่องการเงินเข้ามา แบ่งเงินบางส่วนไปทำบุญด้วย ตามกำลังทรัพย์นะ อ่า อย่าทำจนตัวเองเดือดร้อน อย่าเบียดเบียนตัวเอง ทำได้ แต่ทำแล้วให้มันสุขใจอ่ะ จิตใสเป็นบุญจิตขุ่นเป็นบาป ทำเท่าที่ทำไหวในการทำความดีในการช่วยเหลือสังคม แล้วคุณจะมีความสุข แล้วคุณจะโชคดีอย่างสม่ำเสมอ โชคดีอยู่เรื่อยๆ วันนี้เปิดประตู ต้อนรับเงินทองนะคะ โชคดีมีสุขทุกเวลานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้อยากจะบอกว่ากองสาม คุณจะต้องมีอะไรสักอย่างที่มันเป็นเรื่องดีๆเข้ามาในในชีวิตอย่างแน่นอน ชีวิตคุณเจอปัญหามามากมาย นานับประการแล้วนะคะ โชคดีมีสุขทุกเวลา เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ